มาแล้วครับ คัน ตกกุ้งของ Preylab Preylab เดี๋ยวเราจะมาดูกัน โอ้ นี่ครับ The Blue The Blue Ring Ring เจ็ด The Blue Ring เจ็ด ถุงถือว่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ซิปซิปซ่อนอยู่ตรงนี้ มาดูกัน ในถุงนะครับ ท่อนแรกมาดูท่อนแรกกัน แต้มจับเป็น อี วี เอ แล้วก็ เป็นลาย X เนี่ยนะครับ น่าจะกันลื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขียนว่าอะไร Preylab เดี๋ยวสักครู่นะ นี่นะครับ Preylab เนื้อแบงค์ สีตามที่เห็นเลย ตัวแบงค์จะเป็นป้องอ้อย ป้องอ้อยนะฮะ แล้ว พันด้วยลาย X อี วี เอ Receipt นะครับ ตัวนี้หมุน นี่ เป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ อันนี้ก็พิมพ์เป็น ชื่อ The อะไรอะ The Blue Ringed เจ็ด นี่นะครับ หน้าแบงค์ เดี๋ยวไปดูหน้าเนื้อแบงค์ หนานะครับ เนื้อแบงค์ถือว่าหนา ด้ามคันก็ถือว่า มีน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราตาชั่งมา ถอยไปนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวมาดู ส่วนที่เป็นคันสี่ท่อนนะฮะ เอามาดูท่อนนี้กันก่อน ท่อนที่สองจากด้าม ดูหน้าหน้าตัดเนื้อแบงค์นะฮะ เห็นไหม ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้บางแล้วก็ไม่ได้หนานะฮะ เนื้อแบงค์เนื้อแบงค์ตรงนี้ก็ จับแล้วรู้สึกว่าเป็นคลื่นเป็นป้องนะฮะ นี่นะครับ ไกด์ ตามที่ระบุมาเป็นไกด์สแตนเลสนะฮะไม่ใช่ฟูจินะฮะ ลิงก็จะเป็นสี สีออกอมม่วงๆนะฮะ อมม่วงๆนี่ อ่านว่าอะไรอ่ะ The Blue Ring เหรอ Ring เจ็ดหรือว่า Link นะฮะ ตามนี้อันนี้คือท่อนที่สองจากโคนนะฮะ จากด้ามจับนะครับ ดูหน้าตัดเนื้อแบงค์ นี่ ตามนี้ ท่อนที่สอง วางไป เสียงลั่นๆเสียงออกแบบแก้วๆเลยนะฮะ มามาดู ท่อนที่สาม ลิงไกด์นะฮะ ท่อนที่สาม เนื้อแบงก์ก็ตามนี้เลย ท่อนที่สามอยู่สามไกด์นะฮะ เนื้อแบงก์ก็จะเป็นตัวนี้เลย น้ำยาที่ให้มาก็ นี่นะครับ โฟกัสไหม นี่ เป็นรอยคราบนะครับ น้ำยาถือว่าเคลือบมาหนามาก นี่นะ เป็นลายป้อง เนื้อแป้งเป็นลายป้อง นี่ก็ช่วยเรื่องการสปริงตัว เดี๋ยวเรามาดูท่อนต่อไป คือท่อนปลาย ท่อนปลายอยู่นี่ ซองเขาก็แบ่งเป็นช่องนะครับ มีอยู่หนึ่งช่อง หนึ่งช่อง สองช่อง สาม แล้วก็สี่ข้างนอก อ่ะ มาดูท่อนปลาย ท่อนปลายเนี่ยครับ ได้มาในราคาพัน พันกว่าบาท พันสาม พันสี่ ประมาณนี้นะครับ จากราคาจริงมันประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท คันสี่ท่อน เวท เอ็ม แอล จับนี่รู้สึกว่าเป็นคลื่นๆนะ ดูตอนแรกเหมือนเป็นรอยแต่ไม่ใช่นะฮะ นะ หัวไกด์ครับ ไป ท็อปไกด์ นะ ดูเนื้อแบงค์ ความหนา ท่อนปลาย ตามที่เห็นนะครับ ไกด์ทั้งหมดจะมีอยู่ ตัวนี้มีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูนะ ตัวนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แปด แปด เก้าไกด์นะฮะ มีทั้งหมดเก้าไกด์นะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันดู ก่อนที่เราจะมาประกอบคัน นะ ท่อนที่หนึ่ง ท่อนด้ามนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดกรัม ท่อนที่สอง นะครับ ท่อนที่สองเอาไกด์วางนี้ มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ท่อนที่สาม วางไป หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วมาดูท่อนปลายครับ ท่อนปลายวางเสร็จปุ๊บ ทั้งหมดจะได้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม กรัมนะครับ ถือว่าน้ำหนัก น้ำหนักเบา ไม่หนักมาก ในราคา พัน พันเจ็ด พันสี่ อ่ะ ได้มาพันสี่นะฮะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถือว่า ถือว่าโอเคนะ น้ำหนักนี้ เดี๋ยวเราประกอบคันก่อน มาเอาท่อนหนึ่งมานี่ ตามด้วยท่อนสอง เสียบนะครับ มันก็จะเหลือๆหน่อยนะฮะ อีกหน่อยนานไปก็มันก็จะเริ่มขยับเข้าขยับเข้า เรามาดู ให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวดูตอนประกอบเสร็จละ ตอนนี้ท่อนท่อนหนึ่งนะ ท่อนหนึ่งกับท่อนสองนะครับ นี่นะ ต่อละ แล้วมาเรามาต่อง่ายๆ คือเอาท่อนสามกับท่อนสี่มาต่อกัน มันจะง่าย นี่นะ มันก็จะเหลือๆนะครับ เนื้อแบงค์มันก็จะโชว์อย่างนี้ นะ มันเป็นเรื่องปกติละ คันรุ่นใหม่ก็จะเป็นลักษณะนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรัมนี่ถือว่าไม่หนักเลย ไกด์ที่ให้มา ถือว่า ไกด์เล็กนะฮะ อย่างกับไมโครไกด์เลยฮะ เล็กมาก นี่อยากให้ดู เล็กไม่เล็กนะฮะ เล็กมาก ที ไกด์ทำออกมาได้ทีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตรงนี้ให้ดู เล็กนะครับ ตรงนี้เล็กนะ เล็กนะ ขึ้นมาปลายนี่ยิ่งเล็กเลยครับ ไล่เรียงขึ้นไปเล็กนะครับ นี่ เบา ปลายถือว่า ตึงๆ ตึงๆหน่อยนะครับ ไม่ได้อ่อนมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีๆครั้งนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง มา ประกอบเป็น เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะฮะ คัน ด้ามจับตัวนี้ก็ประมาณ สี่สิบ เซนนะ ตัวนี้นะครับ พอดีวันนี้มารีวิวกันที่บ้าน ไกด์เล็กมาก น้ำหนักถือว่าเบานะฮะ เบา มือเดียวนี่คือ น้ำหนักดี เดี๋ยวตัวนี้เอาไปประกบกับรอก รอกซีเซอร์ดีกว่านะ อาจจะเห็นขนมบนโต๊ะนะ <laughs> นี่นะครับ ถือว่าเบานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรัมนี่เบานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกระดิกปลายให้ดู เห็นไหม ปลายถือว่าดีดดีดดีนะครับ ไม่ได้ตึงมากนะครับ ตอนแรกว่าตึงนะ พอประกอบคันเสร็จสี่ท่อนปุ๊บ เวทที่ได้นี่ถือว่าดีนะครับ นี่นะครับ ปลายดีดเหยื่อดีบอกได้เลย น้ำหนักคัน ถือว่า balance ได้ได้ดีนะ ตัวนี้นะ เนี่ยนะ อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ เลื่อนมาหน่อย นี่ก็ไม่ได้ละ ต้องขยับมาอีกนิดนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ ด้ามมานี่นะครับ นี่นะครับ ต้องขยับมาอีกหน่อยนึง ไม่ได้ไม่ได้ ถ่ายคนเดียวด้วย นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แบงค์ตัวนี้ก็ไม่ได้พิมพ์เขียนว่าอะไรนะครับ ตรงนี้นะ ไม่ได้พิมพ์อะไรนะครับ มีแต่ตรงท่อนหนึ่งอ่า มีเขียนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขอถอดคันแป๊บหนึ่งนะครับ ท่อนหนึ่ง ท่อนโคนนะครับ ตรงนี้ก็จะระบุเลย มาวางตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ เอ๊ะไม่ชัด อืม ตัวนี้ระบุ Line พี อี นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่ง พี อี สี่ ศูนย์จุดสี่ ถึง พี อี หนึ่ง นะครับ ไซส์ อี จี ก็อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดห้า โยไซส์ สอง ถึง สามจุดห้า นะครับ รวมแม็กอยู่ที่ ยี่สิบสาม กรัมนะครับ แต่น่าจะสตาร์ทเหยื่อประมาณ เขาเรียกว่าอะไร เหยื่อประมาณตั้งแต่ ห้า กรัมขึ้นไปนะ ผมว่าน่าจะตีได้นะ แน่ๆนี่คือ เจ็ด กรัมนี่ปิวแน่นอนนะครับ จะไปตกหมึกหรือว่าไปตีแคโร ส่วนมากนี่เดี๋ยวผมจะเอาว่าไปตีแคโรนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นชื่อรุ่นของคัน Preylab The Blue Ring Ringed เหรอ Ringed นะครับ คันถือว่าโอเคนะ น้ำหนักคันถือว่าดี โดยรวมแล้วคือที่ผมซื้อคันสี่ท่อนนี่คือพกพาง่ายนะครับ ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะครับ คือไม่ต้องไปพกคันยาวแล้ว ถ้าคันยาวนี่เราต้องไปซื้อกระบอกซูมหรือว่าใส่ท่อ พี วี ซี เวลาขึ้นเครื่องนะครับ ไปตกปลานะ ของเราก็อยู่เชียงใหม่นะครับ เวลาจะเดินทางทีก็ลำบากนะ ไปทะเลปีละครั้งสองครั้งนี่ถือว่าคุ้มละ ตกครั้งหนึ่งก็คุ้มแล้วครับ กับคัน คัน Preylab ตัวนี้นะ ผมถือว่าทำได้ ทำออกมาได้ดีมากนะ กับกระเป๋าคันแค่นี้ นี่ น่าจะยาวประมาณสัก เจ็ดสิบ เซนมั้ง ประมาณนี้นะ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนนะฮะ ตลับเมตรไม่อยู่ด้วยนะ พกง่ายนี่ ตามนี้ โอเค เรารีวิวเพียงเท่านี้ ถ้าอีกทีก็จะเห็นเป็นคลิปตกปลาตกหมึกกันละ เตรียมลง เตรียมลง คันพกพาง่ายนะฮะ Preylab เพิ่งออกมา คันสวยๆ เนื้อแบงก์ก็สวยๆ จะติดตรงนี้นิดเดียว เราไม่ค่อยชอบลาย X นี่เท่าไหร่นะ <laughs> แต่เขาก็ทำได้ออกมาดีนะ กับราคาพันกว่าบาท น่าใช้ครับ เข้าถึงง่ายด้วยนะ โอเค สำหรับคนงบน้อยเราก็ใช้คันแบบนี้ไปก่อน ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ